สวัสดีครับ Mathdelivery ครับอ่ะมาทำข้อสอบเข้ามหาลัยข้อครับ นี่เป็นจำนวนเชิงซ้อนนะครับจำนวนเชิงซ้อนนะครับ อ่ะกำหนดให้ แซด หนึ่ง แซด สอง เป็นจำนวนโดยที่ตรงนี้คูณกัน เท่ากับและ แซด หนึ่ง เท่ากับตรงนี้ คำถาม inverse ของ แซด สอง นะครับเขาถามหา inverse แซด สอง นะครับ inverse นะครับ inverse ของ แซด สอง เพราะฉะนั้นเรามาหา แซด สอง โดยเริ่มที่ แซด หนึ่ง นะครับ โจทย์กำหนด แซด หนึ่ง เป็นอย่างนี้นะครับ พอเราเจอแบบนี้นะครับ ให้เด้งเลขหกเข้ามาใน ในเซตาของมันนะครับ เอาละเราก็มาหาเริ่มที่ แซด หนึ่ง นะครับ เริ่มที่ แซด หนึ่ง นะครับ แซด หนึ่ง นะครับ เลขหกตัวนี้นะครับ เด้งเข้ามาเลยครับ ก็จะได้เป็นคอส หก คูณกับพายส่วนสิบแปดนะครับ แล้วก็บวกครับ เช่นกันครับอันนี้ i sin นะครับ หก พายส่วนด้วยสิบแปด ตัดทอนกันได้นะครับ ตัดทอนได้จึ๊บจึ๊บอย่างนี้เหลือพายส่วนสามนะครับ พายส่วนสามคือมุมกี่องศาครับ พายส่วนสาม พายส่วนสามนี้ก็เท่ากับมุมหกสิบองศานะครับ มุมหกสิบองศานะครับ หกสิบองศาปุ๊บ คอสหกสิบฝ่ามือซ้ายแบขึ้นมาครับอ๋อคอสหกสิบเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองส่วน tan เอ่อไซน์ไซน์ก็ square root สามส่วนสอง ติด i ไว้ด้วยนะครับ เอาละอันนี้เราได้ แซด หนึ่ง แล้วนะครับ เราได้ แซด หนึ่ง จากนั้นอืม เรามาหา แซด สอง จากตรงนี้นะครับ แซด สอง จากตรงนี้นะครับ จากโจทย์กำหนดเห็นไหมครับ จากที่โจทย์กำหนด จากที่โจทย์กำหนดครับปึ๊บ ขอมาตรงนี้นะครับ จากที่โจทย์กำหนดเนี่ยเราย้าย แซด สอง ที่มีติดบาร์อยู่ข้างบนย้ายมาอยู่ด้วยกันให้หมดนะครับ ย้ายมาอยู่ด้วยกันให้หมดเลย <coughs> ย้ายมาอยู่ด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ สอง คูณกับ แซด หนึ่ง คูณกับ แซด สอง สังยุคนะครับ ลบกับ แซด สอง ติดบาร์ไว้นะครับ เท่ากับหนึ่งจากนั้นเราทำการดึงตัวร่วมครับ ก็ดึง z bar นี่แหละครับออกมา เอาดึง z bar ออกมานะครับ z bar สอง ก็ได้ สอง คูณ แซด หนึ่ง นะครับ ลบกับหนึ่งนะครับ มีค่าเท่ากับหนึ่ง นะครับ เอาล่ะ จากนั้น อืม เราอยากได้ แซด สอง ใช่ไหมครับ ก็ย้ายก้อนนี้ก้อนในวงเล็บนะครับ มาหารกับขวามือนะครับ ตอนนี้เราได้ z bar สอง นะครับ เท่ากับเศษหนึ่ง ส่วนด้วยสองคูณ แซด หนึ่ง ลบหนึ่ง แบบนี้ แต่เราหา แซด หนึ่ง ได้แล้วใช่ไหมครับ แซด หนึ่ง แซด หนึ่ง คือตรงนี้ เราก็เอา แซด หนึ่ง ตรงนี้มาแทนนะครับ แทนเข้าไปนะครับ แทนนะครับ ก็จะกลายเป็น หนึ่ง ส่วนด้วย สอง คูณกับ หนึ่ง ส่วน สอง บวก square root สามส่วน สอง ติด i นะครับ แล้วอย่าลืมว่ามันมีลบหนึ่งด้วยนะครับ เอาละสองตัวนี้เด้งเข้าไป เด้งเข้าไปนะครับ พอเด้งเข้าไปปุ๊บ เราก็จะได้ z bar สองนะครับ จะเท่ากับเศษหนึ่งส่วนด้วยนะครับสองคูณเข้าไปตัดกันชั่วชั่วสองคูณเข้าไปตัดกันชั่วชั่วก็จะกลายเป็นหนึ่งบวก root สาม i ลบหนึ่งเอาหนึ่งกับลบหนึ่งหาย ตอนนี้เราได้ z bar สองเท่ากับตรงนี้ แต่เขาอยากได้ inverse ของ z นะครับ ของ z ไม่มีบาร์เพราะงั้นเราจะให้มันหายบาร์ไป บาร์มันหายไปนะ บาร์ตัวนี้จะหายไป เราก็เติมบาร์เข้าไปนะครับ เติมบาร์เข้าไป เติมสังยุคของมันนั่นเองครับ บาร์ก็คือสังยุคนะครับ สังยุคนะครับคุณสมบัติของ z bar ซ้อนกันนี้มันจะเท่ากับ z เฉยๆนะครับ เอาละเพราะฉะนั้นเรารู้ว่าเติมบาร์เข้าไปนะครับพอเติมบาร์ไปปุ๊บ z สองนี้นั่นก็คือหนึ่งส่วนของบาร์ของ root สาม i ก็คือลบตรงข้ามครับ เครื่องหมายแค่ตรงข้ามเฉยๆนะครับ root สาม i เพราะฉะนั้นตอนนี้เราได้ z สองแล้วที่โจทย์กำหนดก็คือเศษหนึ่งส่วนลบ root สามแบบนี้นะครับ แต่เขาอยากได้ inverse inverse ก็คือส่วนกลับส่วนกลับนั่นเองครับ inverse ก็ติดกำลังลบหนึ่งแบบนี้นะครับ ส่วนกลับก็กลับเศษเป็นส่วนนี่นะครับ ได้แล้วครับ ข้อนี้ก็เลยตอบลบ root สามลบ root สามคือข้อสี่นะครับอ่าขอบคุณมากนะครับที่ติดตามสสวัสดีครับ